คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย เฟิร์มเซรั่มมีหนวดให้โลกจำ ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ เวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ
เราจะมาต่อกันที่สายที่สองครับ เป็นสายของคุณแรมโบ้นะครับ วันนี้คุณแรมโบ้มาพร้อมกับเรื่องออเดอร์หลอนพัสดุผีนะครับ ตอนนี้คุณแรมโบ้อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยครับ คุณแรมโบ้ครับ
สวัสดีครับพี่ต้า
สวัสดีครับคุณแรมโบ้ เรื่องของออเดอร์หลอนพัสดุผีเป็นยังไงเชิญเลยครับ
มันเริ่มมาจากว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี่แหละ ผมก็เข้าเวรช่วงประมาณเก้าโมงเช้า
ฮะ
ทีนี้ก็มีพัสดุกล่องนึงมาส่ง เป็นชื่อเป็นพยาบาลผู้หญิงละกัน
อืม
ไอ้ก็เอ๊ผมก็แบบน่าจะเป็นของแฟนเพื่อน หรือแฟนข้าราชการส่งมาอะไรเงี้ยใช้ชื่ออีกทีก็รับไว้เพราะมันไม่มีปลายทางเนาะ
ฮะ เออ
ถือถ้าไม่ใช่ก็อาจจะเป็นของพลเรือนที่บ้านใกล้เรือนเคียงแต่ว่าเขียนเป็นที่อยู่เราอะไรเงี้ยก็รอเขามารับ
ครับ
เป็นปกติก็ไม่ได้คิดอะไร ทีนี้ผมก็เอาไว้ที่บล็อก ออกเวรไปก็อะไรปกติทำธุรกิจกรรมของตัวเองปกติ พอผ่านไปสองวันประมาณวันอังคาร ให้เราเริ่มเอะใจนะ เอ๊ะไม่มีใครมารับพัสดุ ข้าราชการเขาก็เดินมาดูแต่ไม่มีใครหยิบเลย
ฮะ
ผมก็เลยอ่าเดินเดินถามทั่วฐานทั่วหน่วยเลย ไม่มีของใครไม่มีใครรู้จัก ทีนี้ไอ้ด้วยความที่เราแบบ เป็นพลเมืองดีเป็นพลเป็นพลทหารนะเนาะก็เลยอ่าเดินถามบ้านพลเรือนเลย
อืม
เดินถือไปถามบ้านพลเรือน เดินไปประมาณหกหลัง ทีนี้มาหลังที่ห้าก็ไม่เจอ เอ๊ะไม่มีใครรู้จักแฮะ ไปหลังที่หกหลังสุดท้ายเป็น บ้านอยู่ข้างวัด ก็ปั่นจักรยานไปถาม พอถามบ้านหลังนั้นก็บอกไม่รู้จัก ผมก็เริ่มถอดใจแล้วว่าเออตีพัสดุกลับดีกว่าเผื่อค้างไว้แต่เป็นของใครเป็นของมีค่าเนาะ
อืม
ผมก็เลยเออ ตีกลับแล้วกันนะถอดใจกำลังจะเดินไปที่จักรยานคล่อมจักรยานแล้วก็เตรียมจะปั่นออก
ฮะ
แต่สายตาผมมันชำเลืองมองไปตรงกำแพงวัดซึ่งกำแพงวัดมันจะเป็นเอ่อรูปกับชื่อผู้วายชนเนาะ
อืม
เป็นรูปพยาบาล พยาบาลผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งชื่อตรงกับกล่องพัสดุ ผมก็มองกล่องพัสดุมองชื่อเขา เป๊ะๆครับไม่มีผิดสักตัวเลย
เออ
ชื่อมันกันเลยอันนี้ขออนุญาตไม่บอกชื่อแล้วกันเนาะ
โอเคครับ
ผมก็มองวันมรณะ มรณะวันที่สิบสี่มกราคมปีสองห้าห้าสี่
อืม
ในใจผมมีแต่เครื่องหมายงงฮะ แล้วผู้ใดฟังบัดนี้เอา
อืม
ผมก็เลยตัดสินใจปั่นจักรยานกลับมาที่หน่วยก่อน มาถึงบล็อกก็แบบเอาไงดีวะ เกิดเจอเอ่อคนส่งพัสดุคนเดิมก็ให้เขาตีกลับไปแล้วกันเนาะ
ครับ
เผื่อญาติเขาสั่งมาอะไรอย่างนี้ พอเช้าวันรุ่งขึ้นผมมาเข้าเวรกะเดิมกะเก้าโมง พี่คนส่งพัสดุคนนั้นก็มาเหมือนเดิมผมก็เลยถามพี่ครับ อ่าพัสดุกล่องนี้นี่ใครส่งมาครับ
อืม
ใครเป็นไปส่งใครครับเขาบอกอ๋อ ผมก็มาส่งที่นี่ครับแล้วพี่ได้โทรคุยกับ เจ้าของชื่อหรือเจ้าของกล่องนี้ไหม
ครับ
พี่ก็บอกโอ้โหก็ชื่อพยาบาลคนนี้ไง พยาบาลคนนี้แหละรับสายพี่เขาบอกว่าให้มาส่งที่นี่แหละ ผมบอกพี่แน่ใจนะว่าพี่รับสายจากเขา บอกแน่แน่แน่ พี่ลองโทรหาเขาให้ผมอีกรอบนึงได้ไหม
ครับ
เขาก็โทรไม่ไม่ติดเบอร์เหมือนกับว่าไม่มีการใช้งาน ผมเลยบอกพี่ครับ พี่รู้อะไรไหมว่า เจ้าของชื่อเนี้ย เขาเสียไปตั้งแต่ปีห้าสี่
ปี ห้าสี่
ครับ
ครับ
คนส่งพัสดุบอกเนาะเออพี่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  พี่อย่าล้อเล่นกับผมอย่างนี้สิพี่ผมวิ่งงานดึกทุกวันนะ ผมไม่ล้อเล่นพี่ ผมพูดจริงๆ
เออ
ผมเพิ่งเจอข้างกำแพงวัดเมื่อวานนี้เอง คนส่งพัสดุก็เลยแบบทำหน้าแบบ
ครับ
คือเหวอไปเลยอะพี่
เออ
ผมก็เลยบอก พี่ครับ ผมก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันนะพี่ แล้วผมไม่รู้ว่าญาติเขาสั่งหรือใครเขาสั่งหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่ณที่เนี้ย พี่ช่วยส่งกลับได้ไหมตีกลับอ่ะ
ครับ
เขาบอกอ๋อก็ก็ได้ครับพี่เดี๋ยวผมไปตีกลับให้ คือ พี่แน่ใจด้วยนะว่าพี่รับสายเขาไหมเมื่อตอนมาส่ง
อืม
บอกใช่พี่พี่แน่ใจว่าพี่พี่ ผมแน่ใจว่าผมรับสายอ่ะ เขาเขาบอกให้มาส่งเฉยๆใช่ไหมพี่ใช่ครับบอกให้มาส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางด้วย แล้วที่กล่องนะพี่กล่องนะพี่ตาสั่งมาจาก TikTok ด้วย
เออ
ว่ามัน มันจะเป็น call center รูปแบบใหม่หรือมันจะเป็นอะไรเราไม่รู้เลย
อืม
ผมคิดไปอย่างนี้นะ แต่แบบมัน ตีพัสดุกลับไปแล้วก็เออก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละอืม ตอนนี้นี่เข้าเวรไป ผมมาเข้าเวรอีกทีตอน ตอนทุ่มหนึ่งออกเที่ยงคืน ของอีกวันหนึ่งนะพี่
ครับ
ตอนนี้ผมก็นั่งนั่งครับเออตอนนั้นก็เข้าเวรอยู่สักประมาณทุ่มครึ่งมีไรเดอร์ชุดเขียวขี่รถมาบอกพี่มีเอ่อออเดอร์มาส่งครับโอเลยเดียวครับผมไหนออเดอร์อะไรครับเป็นชาเขียวครับผมชื่ออะไรครับเป็นชื่อผู้หญิงขอสงวนชื่อไว้นิดนึงเนาะ
โอเคครับ
อ่าผมก็รับมาบอกมีปลายทางไหมครับเดี๋ยวผมมีครับผมมีห้าสิบหกบาทครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนเดิมเลยน่าจะเป็นของแฟนเพื่อนหรือแฟนข้าราชการอะไรเงี้ย
อืม
อ่าเราก็จ่ายเงินรับไว้ก่อนเดี๋ยวยังไงค่อยเคลียร์เรื่องเงินกันไม่ยากไงผมเล่ากับพี่ลูกมงลูกมะม่วงเรื่อง
ครับ
อ่ะต่อ
ครับ
ผมรับมาเสร็จปุ๊บผมก็เออเดี๋ยวมันละลายเอาไปแช่ตู้ไว้เดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นส่วนกลางไว้เดี๋ยวเช้ามายังไงเป็นของใครเดี๋ยวก็ไปหยิบก็มีสลิปมีอะไรเอาไว้ที่แก้ว
ครับ
เช้ามาจนเที่ยงผมก็เดินไปดูตู้เย็นมีใครเอาไปยังไม่มียังอยู่เหมือนเดิมเออเอ๊ะมันมันแบบไหนเนาะเสียเงินแล้วก็ไม่ได้เงินคืนเออเอองั้นถือถือแก้วออกไปเดินทั่วหน่วยเลยถามเป็นของใครไหมรู้จักชื่อนี้ไหมถามนายทหารเวรด้วยก็ไม่รู้จัก
ครับ
เอมันไม่น่าจะปักปักหมุดผิดไกลขนาดนั้นก็น่าจะเป็นร้านหมูกระทะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับหน่วยเรา
เออ
มั้งก็เลยอ่ะตัดสินใจเดินไปถามเขาในตอนบ่ายๆเขากำลังจัดแจงร้านกำลังเปิดร้านกันอยู่ไปถามร้านหมูกระทะร้านแรกพี่ครับชาเขียวนี่ใช่ของพนักงานที่ร้านไหมครับ
ครับ
เจ้าของร้านเดินออกมามองเอ่อบิลไปดูก็บอกไม่ใช่ไม่มีคนชื่อนี้ที่นี่เออไปถามถามกันก็ไม่มีเอออืมแล้วมันของใครวะเอางั้นไปอีกร้านก็ได้ร้านที่สองผมก็เดินดื้อๆของผมไปพอไปถึงที่ร้านปุ๊บเจอเจ้าของร้านเขากำลังแบบว่ากำลังนั่งเล่นมือถืออยู่ถามพี่ครับพี่ครับเอ่อร้านพี่มีคนชื่อนี้ไหมครับ
ครับ
เขาหยิบบิลมาดูเขาบอกทำไมเลยน้องเอ่อพี่ครับเอ่อชาเขียวแก้วเนี่ยเขาสั่งมาส่งที่หน่วยผมแล้วทีนี้มีเก็บเงินปลายทางด้วยผมก็เลยแบบว่าจะเอามาส่งให้แล้วก็มีการเก็บเงินคืนอะไรประมาณนี้ครับเจ้าของร้านก็บอกว่าเอ่อน้องแน่ใจนะว่าเขามาส่งให้จริงๆอ่ะผมบอกก็แน่ใจสิครับ
เออ
เจ้าของร้านเขาบอกว่าเนี่ยชื่อเนี้ยเป็นผู้หญิงพนักงานเคยทำงานที่เนี่ยเมื่อสองปีที่แล้ว
ครับ
แต่เขาเหมือนกับว่ามีปัญหากับแฟนหนุ่มของเขา เรื่องปากเสียงเรื่องครอบครัวเรื่องเงินทองอะไรประมาณเนี้ย แล้วอยู่มาวันหนึ่งร้านปิดตอนห้าทุ่ม เขามีปากเสียงกันตรงตรงหน้าร้าน
อืม
แล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าแฟนหนุ่มเขาอะด้วยความที่ดื่มมาด้วยแล้วเมาโมโห ก็เลยใช้ขวดเบียร์ในมือตัวเองฟาดเข้าไปที่ศีรษะแฟนสาวของเขา
อา
แล้วขวดมันก็แตกมันก็เป็นปากฉลามเนาะ ก็ใช้ปากฉลามจ้วงคอแฟนตัวเอง
อ๋อ
แล้วหนีไป ทีนี้ก็โทรเรียกรถพยาบาลกันรถพยาบาลมาถึงปุ๊บ ก็ นำตัวผู้หญิงคนนี้ขึ้นรถไปแต่ว่า ผ่านทางหน้าหน่วยงานผมแต่ว่าขาดใจทางหน้าหน่วยงานผม
ขาดใจเลย
ครับเพราะเขาบอกว่าน่าจะตัดหลอดลม
อา
แต่เหมือนกับว่าช่วยไม่ทัน
ครับ
ผมฟังเสร็จปุ๊บผมก็อึ้งแป๊บนึง เจ้าของร้านก็บอกน้องน้องแน่ใจนะว่าเป็นชื่อนี้มาส่งจริงๆ
ครับ
ผมก็บอกแน่ใจครับไรเดอร์เขาบอกแบบนั้น เขาบอกว่าที่นี่ไม่มีคนชื่อนี้แล้วและญาติเขาก็ไม่มีทางนี้เลยแม้แต่คนเดียว
เออ
ผมก็แบบอ๋องั้นขอบคุณครับ เดินเดินกลับหน่วยเลยด้วยความแบบว่าหัวใจล่องลอยครับ เวิ้งว้างเลยคือแบบ ใครสั่ง
อืม
แล้วเขามาส่งใคร แล้วผมต้องทำยังไงกับแก้วนี้ ซึ่งผมมี ความคิดของผมเองก็คืออย่างแรกเลยจะกินดีไหม
อ้อ
เสียตังค์แล้วอย่างที่สองจะทิ้งดีไหม อย่างที่สามหรือเราจะไปจุดจุดธูปวางข้างถนนไว้ให้เขา
ครับ
แบบนี้ยังไงดีวะ กลับมาปุ๊บผมก็มานั่งตรงบล็อกยามที่เพื่อนเข้าเวรแล้วผมก็นั่งแบบนั่งคิดใคร่ครวญ จนนายทหารเวรเดินมาถามว่าเป็นไงมั่ง นั่งคิดอะไรคนเดียว
เออ
โอ้หมวดครับ ชาแก้วเนี่ยครับมัน ผมก็เลยเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้แกฟังเลย ผมก็บอกว่าหมวดครับผมควรจะทำไงดีครับ หมวดแกก็บอกว่าอืมเป็นหมวดหมวดก็อึ้งเหมือนกันหมวดก็ไม่รู้เหมือนกันจะทำยังไง เองลองตัดสินใจเอาเองแล้วกันเนาะ
เออ
หมวดก็เดินเดินไปเลย เดินหนีไปเลยเอา หมวดครับหนีไปเลยเอาแบบนี้เอา
เป็นผมผมก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะ
ผมก็เลย ใช่ครับผมก็เลยงั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน
ครับ
ตอนทุ่มหนึ่งอ่ะผมจุดธูปดอกหนึ่งเอายอมรับเลยทำจริงๆ
ครับ
ไปตรงข้ามหน่วยซึ่งมันจะเป็นฟุตบาทเนาะฟุตบาทแล้วก็มีเอ่อหญ้ามีกองหญ้ามีอะไรเงี้ยไอ้กอหญ้า เอาชาเขียววางไว้จุดธูปดอกนึงบอกเขาว่าชาเขียวมาส่งแล้วนะครับ
อืม
แบบนึกนึกอะไรได้ก็พูดไปเลยนึกนึกอะไรได้พูดเลยแล้วก็เอาธูปเสียบที่ชาเสร็จแล้วก็เดินเดินกลับหน่วยเลย
ครับ
แต่ความสงสัยมันยังอยู่ในใจ
เออ
จะทำไงดีวะทีนี้ก็เลยแบบเช้ามาพี่เชื่อไหม
อืม
ผมเข้าผมเข้าแอปแอปเดียวกับที่ไรเดอร์คนนั้นก็ส่งผมกดออเดอร์รัวๆเลย
ครับ
เพื่อที่จะให้ไรเดอร์คนนั้นมาส่งผมไม่ได้
เออ ๆ
เป็นออเดอร์ที่แปดผมสั่งหมดเลยปกติน้ำปงน้ำปั่นผมไม่กินนะผมสั่งเลย
ครับ
เลี้ยงเพื่อนเลี้ยงอะไรเลยเพราะตัวเองไม่กินอยู่แล้วแต่พอเมนูสุดท้ายเมนูที่แปดผมสั่งเป็นกะเพราหมูกรอบเขามาส่งจริง
เออ
พอมาส่งปุ๊บผมว่าพี่ครับออเดอร์เมื่อวานเนี่ยยังไงครับ
อืม
เขาบอกอ๋อเขาปักหมุดไว้แล้วก็โทรมาบอกว่าให้มาส่งที่นี่ผมก็นึกในใจอ้าวโทรอีกแล้วเหรอโอ้พี่ผมก็เลยถามพี่ครับเขาพี่เขารับสายพี่จริงๆใช่ไหมแล้วเขาบอกใช่เขารับสายจริงๆเขาบอกว่าให้มาส่งที่นี่แล้วเก็บตังค์ที่บล็อก
ครับ
เลยจะแต่ชิบหายเก็บตังค์ที่บล็อกด้วยแล้วตอนนั้นผมเหลือตังค์อยู่ร้อยเดียวด้วยตังค์สดนะครับผมก็เลยแบบ <coughs> พี่รู้ไหมว่าชื่อเนี้ยที่ให้มาส่งออเดอร์ที่บล็อกผมเนี่ยเมื่อสองปีก่อนเขาเสียชีวิตตรงหน้าหน่วยผมเนี่ย
ครับ
ไรเดอร์คนนั้นก็แบบหืมใช่เหรอพอไรเดอร์คนเนี้ยเขาเพิ่งมาวิ่งครั้งแรกเพิ่งวิ่งได้ไม่กี่วันเขาบอกใช่เหรอน้องบอกใช่ครับพี่
อืม
แล้วเขารับสายพี่จริงๆเหรอไรเดอร์ก็ยักหน้าแต่ว่าเหงื่อท่วมหน้าเลยนะผมก็บอกว่าพี่พี่กับผมคิดเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ไรเดอร์ก็ยักหน้าไม่พูดนะไม่พูดกับผมละผมไหว้เขาตรงข้ามหน่วยเมื่อเมื่อวานเนี่ยพี่ตอนทุ่มหนึ่งไรเดอร์ก็หันไปมองแล้วหันมามองผมไรเดอร์บอกว่าเนี่ยผมไม่รู้จะทำยังไงต่อดีเลยพี่เพราะว่าผมก็วิ่งดึกเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมจะไม่ไม่รับงานดึกแล้วกันเนาะก็ก็ก็น่าจะใช่ครับแต่
อืม ครับ
ตั้งแต่ผมรับออเดอร์มาสองอย่างเนี่ยผมไม่มีอะไรเข้าฝันผมนะแล้วไรเดอร์คนนั้นก็บอกโอเคครับผมงั้นผมกลับก่อนนะครับผมไปวิ่งงานต่อแล้วก็ไปเลย
อืม
ผมก็เลยแบบมานั่งคิดว่าห้าสิบหกบาทผมล่ะ
เออ
ผมจะไปทวงกับใคร
เออ
แล้วเร็วเลย คือมันมีแต่ความว่างเปล่าในหัวใจครับ
ครับ
จะตอบยังไงดีนี่ก็ผ่านมาสองวันละ คือ อืม อธิบายยากแล้วพี่
ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ผมได้รับทั้งพัสดุทั้งออเดอร์
อ
ขอืงบุคคลปริศนาที่เขาไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้ว
ม ซึ่งมัน มันมีการรับสายจริง ๆ ใช่ไหมคุณแรมโบ้
ผมถามไรเดอร์ทั้งสองคนเขาบอกรับสายทั้งคู่ครับ
เป็นเสียงผู้หญิง
เป็นเสียงผู้หญิงปกติเลยครับ
เสียงเหมือน เหมือน เหมือนลูกค้ามารับของปกติแบบนี้เลยใช่ไหม?
ปกติเลยครับ เหมือนกับว่าฝากฝากไปส่งที่นั่นที่นี่อะไรประมาณนี้ครับ
ก็ ก็ ก็เป็นเหมือนกับการที่ไปส่งของธรรมดา แล้วก็มีลูกค้ามารอรับสินค้า รอรับของปกติเลย
ปกติเลยครับ
เออ แปลกอะ
อย่าว่าแต่พี่แปลกเลยครับ ของผมก็แบบ โอ้ จะอธิบายยังไงดี มีแต่ความโล่งโจ้งในหัวผม
เออ ผม ผม ผมนึกภาพออก แล้วก็ผมพยายามจินตนาการตามที่คุณแรมโบ้เล่าทั้งหมด แล้ว แล้วลองเปรียบเทียบกับตัวเองอะ เป็น เป็นไรเดอร์แล้วกันเนาะ
ครับ
แล้วเราจะทำยังไงต่อวะกับของที่สั่งมาอะ ไม่ว่าจะเป็นที่คุณแรมโบ้เองเป็นชาเขียวใช่ไหม?
ครับ
แล้วต่อจาก
ทั้งพัสดุทั้งชาเขียวเลยครับ
เออ แล้ว แล้วเราจะไปยังไงต่ออะ ถูกเปล่า?
ใช่ครับ ไออะไรนะ พัสดุตีกลับได้ แต่ชาเขียวมันตีกลับไม่ได้
ใช่
ตีกลับปุ๊บมันก็ต้องไรเดอร์ก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบ
ถูกต้อง
ครับ แต่ผมจ่ายตังค์ไปแล้วคือมันเป็นของผมแล้วผมต้องรับผิดชอบแล้วด้วย
ซึ่ง ซึ่งตอนนั้นน่ะมัน อื้อฮือ มันก็ มันก็ตัดสินใจยากมากเหมือนกันนะ
ใช่ครับ มันคิดอะไรไม่ออกเลยตอนนั้นน่ะ เหมือนซีรีบัมไม่ทำงานเลยครับ
เออ พอสุดท้ายมันมีทางเลือกที่ สาม ก็คือการจุดธูป
ใช่ครับ จุดธูปบอกเขาให้เขาเถอะทำบุญให้เขา
ถือว่าเราทำบุญให้เขาไปแล้วกัน
ใช่ครับ แล้วก็ภาวนาว่าวันที่สิบห้าเนี่ยขอให้เป็นเลขห้าสิบหกนะ
เออ วันที่ สิบ สิบ สิบหก นี้นะ
ใช่ครับ ขอให้เป็นเลขห้าสิบหกนะ
อะ อันนี้คุณผู้ฟังก็ ก็ ก็ ก็ฟังเอานะครับ คุณแรมโบ้บอกมาแล้วนะครับ
<laughs>
เออ คุณแรมโบ้ โอ้โฮ เรื่อง เรื่อง เรื่องของไรเดอร์หรือพนักงานส่ง ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ส่งพัสดุ หรืออะไรก็ตามแต่ มันมีเรื่องราวแบบเนี้ย ได้ยินได้ฟังมาค่อนข้างเยอะนะ
ใช่ครับ แต่ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้
แล้วมันเกิดขึ้นกับตัวเองไง
กับตัวเรา ใช่ครับ กับตัวเรา
เออ
ถูกเราไม่ใช่คนส่ง แต่ผิดที่เราเป็นคนรับ
มันจะ มันจะเป็นอย่างงั้นได้ใช่ไหม? แต่มันเป็นไปแล้ว
ผมยังคิดไม่ออกเลยมันมันมีทางเป็นไปได้ด้วยเหรอ
เออ แต่มันเกิดขึ้นแล้ว
ใช่ครับ
แล้วคุณแรมโบ้ก็เอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาเล่าสู่กันฟังกับชาวฮูกไฟที่คืนเขาเผาผี Ghost Night
ใช่ครับผม
ขอบคุณมากครับคุณแรมโบ้ครับ คุณแรมโบ้อยาก
เหมือน
ครับ
เหมือนอย่างที่รายการเคยบอกว่าถ้าเจอพบเจอดวงวิญญาณให้โทรมาเบอร์นี้ครับ
คือถูกต้องครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องที่สุดครับคุณ คุณแรมโบ้ครับ
ใช่ครับผม
เซฟเบอร์ไว้เลยนะ
โอ้ผมเมมไว้ทั้งสองเบอร์เลยครับ
โอ้โฮ ขอบคุณมากครับคุณแรมโบ้ คุณแรมโบ้ก่อนจากกันไป
แต่ถ้า
ฝากช่องทางติดต่อผลงานหน่อยซิว่ามีช่องทางไหนบ้างครับ
ถ้าผลงานก็จะมีแค่ไม่ค่อยมีอะไรมากครับผมมีแค่ใน TikTok ครับเป็นทั้ง แรมโบ้ภาษาไทยครับ แรมโบ้ เอช ดี เอช ดี เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่
เอช ดี เลยใช่ไหม?
ใช่ครับผมส่วน
อา
อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นแรมโบ้ภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดครับผม
โอเค ไปฝาก เอ่อ ฝากติดตามผลงานของคุณแรมโบ้ได้ที่ช่อง TikTok เนาะ
ใช่ครับผม
โอเค วันนี้ขอบคุณคุณแรมโบ้มาก ๆ นะครับ แล้วก็โอกาสครั้งหน้าฝากเรื่องมาอีก เดี๋ยวมาเจอผมก็ได้ เจอคุณแบงค์ เจอคุณออมก็ได้เนาะ
เอ่อได้ได้เลยครับเพราะว่าได้คุยกับทุกคนแล้วไม่เขินละชินแล้วครับ
ไม่เขินแล้ว โอเค วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับคุณแรมโบ้ครับ รักษาสุขภาพด้วยครับ
ได้เลยครับพี่ต้า
ส สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง หก สอง สาม เก้า สอง รับชมคลิปต่อไปได้เลยค่ะ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามตามฉัน